บ้านเลขที่มีผลกับชีวิตไหมอยากรู้ดูคลิปนี้ครับ ถ้าจะบอกว่าบ้านเลขที่มีผลต่อชีวิตไหมเนี่ยตัวผมเองไม่ได้ศึกษามาโดยตรงจะไม่การันตีหรอกว่ามันมีหรือเปล่าแต่ว่าจากประสบการณ์ที่ผมได้ทำทุกคนอาจจะเห็นเนาะผมทำป้ายเลขที่บ้านขายเนาะแล้วก็สามารถที่จะออกแบบบ้านเลขที่ได้ซึ่งอันนั้นเนี่ยผมก็ไปหาอาจารย์ที่เขามีความรู้จริงๆกับการ เรียกว่าแก้เลขที่บ้านแล้วกันนะครับซึ่งผมก็เอามาแดปในการทำป้ายเลขที่บ้านด้วยเสริมดวงคนจริงๆมันก็เริ่มจากการที่ผมได้คุยกับหมอดูที่เขามีความรู้ด้านเบอร์มงคลแล้วก็ด้านการเปลี่ยนแก้เลขที่บ้านนั่นเองแล้วเขาทายได้อย่างแม่นยำแล้วเขาสามารถทายเพื่อนคนรอบข้างแม้แต่บ้านพนักงานผมแม่นตอนนั้นก็เลยฉุกคิดว่าเออมันน่าจะมีผลเนาะเราก็เลยลองเอามาทำเพื่อมาบริการลูกค้าแหละครับแต่ที่สำคัญพอผมได้เข้าไปศึกษาเข้าไปรู้ดีเทลของการเปลี่ยนแก้เลขที่บ้านเนี่ยก็รู้สึกตกใจครับเพราะว่าเขาขอข้อมูลค่อนข้างละเอียดมากจะมีพ่อมีแม่อาชีพการทำงานอะไรใครอยู่ในบ้านบ้างเป็นชายเป็นหญิงคือเราไม่เคยรู้เลยว่าการดูป้ายเลขที่บ้านเนี่ยเขาต้องดูละเอียดขนาดนั้นแล้วมีการวางฤกษ์มีการอธิษฐานจิตอะไรเงี้ยครับในการปลูกเสกบ้านเลขที่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดถามว่าเชื่อไม่เชื่อลองมาดูก่อนลองใช้บริการก่อนก็ได้ครับหรือไปหาที่ศึกษาดูเพราะสำหรับผมผมรู้สึกว่าถ้ามันทายได้แม่นยำคล้ายๆกับเบอร์โทรศัพท์ขนาดนี้ก็น่าจะมีผลต่อชีวิตครับ